สวัสดีและสวัสดี สาย4ไฮโลไฮเทค เล่นยังไงให้ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้น วันนี้จะมารีวิวเต๋าแก่คู่ 11 นะครับ เราทดลองเขย่าดูครับ คู่ 3นะครับ คู่ 3 3 3 เอี่ยว 6 2 2ดูนะครับ ต้อง 3คู่ 4นะครับ คู่ 4คนที่ชอบเป็นเจ้ามีติดตัวไว้ดีนะครับ ลูกแก่คู่บนบนนะครับ แก่คู่บนบนนะครับ เดี่ยวไม่ค่อยมีครับ แก่คู่ครับ แก่คู่บนบนครับ คนที่ชอบเป็นเจ้ามือมีติดตัวไว้ดีครับ เราทำแก่คู่ไว้ให้พิเศษบนบนครับ บนบนอย่างเดียวส่วนมาก ต่ำก็ต่ำน้อยครับ 10 ทีมันอาจจะไม่ต่ำ 2-3 ทีนะครับ มันจะไม่มีก็ไม่ได้แล้วก็สงสัยครับ 6 5 3ครับ 522ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สาย4ไฮโลไฮเทคนะครับ เต๋าแก่คู่นะครับ แก่คู่นะครับ แก่คู่ 11ครับนี่ครับ เต๋าครับ เต๋า5 หุนครึ่ง เต๋าก็จะมีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่สั่งมาครับ มี5 หุน มี4 หุนครึ่ง 5 หุน 5 หุนครึ่ง มีหมดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ สาย4ไฮโลไฮเทค เบอร์โทรก็ 094-946-4888 ID ไลน์ก็ 094-946-4888 สนใจก็ติดต่อมาครับ สวัสดีครับ